สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับพี่ป .2 แล้ววันนี้นะลูกเราจะยังอยู่ในส่วนของกิจกรรมท้าทายนะคะซึ่งก่อนหน้านี้กิจกรรมท้าทายเป็นการให้นักเรียนนะลูกเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปเพื่อให้การบวกนั้นถูกต้องและนอกจากนี้นะคะยังให้นักเรียนทำการบวกตามแนวลูกศรนะลูกซึ่งเป็นการบวกตัวเลข3จำนวนนั่นเองค่ะแล้ววันนี้ในส่วนของกิจกรรมท้าทายของเราจะต่อจากในส่วนที่เราได้ทำมาแล้วโดยจะอยู่ที่หน้า 93 สำหรับ 93 จะมีเลข 9 แล้วก็เลข 3 นะคะแล้ววันนี้มี 2 ข้อใหญ่เหมือนกันโดยจะเป็นข้อ 3 แล้วก็ข้อ 4 ใหญ่นะคะซึ่งข้อ 3 ใหญ่จะเป็นการเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปลูกแต่วันนี้จะเป็นการเติมเพื่อให้การลบถูกต้องนะคะส่วนข้อ 4 ใหญ่จะมีตารางนะลูกตัวเลขแล้วก็ตัวเลขนั้นแทนด้วยสระหรือพยัญชนะไทยตัวไหนหลังจากนั้นนะคะให้เรามาหาผลลบก่อนบางข้อลบได้เลยบางข้อต้องไปทำการยืมก่อนเพราะฉะนั้นหลายคนยังพลาดในเรื่องของการยืมแบบมีการทดนะคะการลบแบบมีการทดนะเพราะฉะนั้นตั้งใจทำให้ดีหลังจากที่เราหาคำตอบได้แล้วให้เราเอาตัวเลขคำตอบของแต่ละข้อที่เราหาได้ไปเปรียบเทียบไปเทียบเคียงในตารางดูว่าตัวเลขตัวนี้เป็นพยัญชนะหรือเป็นสระในภาษาไทยตัวใดเพราะว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะจะเกิดเป็นข้อความด้านล่างให้เราได้ฝึกอ่านโอเคไหมลูกเรามาเริ่มที่ข้อ3ใหญ่กันเลยค่ะ สำหรับข้อ3ใหญ่เป็นการอะไรนะเป็นการเติมตัวเลขที่หายไปเพื่อให้การลบถูกต้องเรามาทำตัวอย่างไปพร้อมๆกัน2ข้อแล้วเพื่อให้นักเรียนได้มีแนวทางนะคะในการไปทำเองเนาะ เรามาเริ่มที่ข้อที่1กันเลยจะเห็นได้ว่า ในส่วนของตัวตั้งมี65ในส่วนของตัวลบ มีแค่เลข2ที่ตรงกับเลข6และคำตอบมีเลข2ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเด็กๆลูกเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะว่า 5 ลบกับอะไรแล้วเหลือ 2 หรือเราจะเอา 2 ไว้ในใจนับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 5 2 แล้ว 3 4 5 ซึ่งตัวเลขที่เราจะเติมก็คือ 3 บางคนอาจจะชูขึ้นมา 5 นิ้ว หักออกไป 2 นิ้วเหลือ 3 นิ้ว เพราะฉะนั้นในส่วนช่องว่างตรงนี้เติมเลขอะไรลูก เติมเลข 3 นะคะ เราเคยทำตัวเลขที่หายไปเพื่อให้การบวกถูกต้อง แต่วันนี้เป็นการลบนะลูก ถัดมา 6 ลบ 2 ให้เอาขึ้นมา 6 นิ้ว หักออกไป 2 นิ้วเหลือ 4 นิ้ว หรือบางคน 2 ไว้ในใจ 2 แล้ว 3 4 5 6 เพราะฉะนั้นเติมเลข 4 นั่นเองค่ะ ง่ายไหมสำหรับข้อที่ 1 ง่ายไหมลูก ถัดมาเราจะมาดูที่ข้อที่ 2สำหรับข้อที่ 2 นะคะ เราดูเลยตัวเลขหายไปทั้งส่วนของตัวตั้งแล้วก็ตัวลบแต่คำตอบคือ 36 เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มดูที่หลักหน่วยก่อน 9 ลบอะไรมีค่าเท่ากับ 6 บางคนอาจจะเอา 6 ไว้ในใจนับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 9 ใช่ไหมลูก หรือบางคนจะชูขึ้นมา 9 นิ้ว 9 นิ้วนักเรียนหักไป 6 นิ้ว หักลบออกไป 6 นิ้วเหลือ 3 นิ้วนะคะ ใส่เข้าไปตรงนี้เลข 3 จากนั้นจะเห็นได้ว่าตัวอะไรก็ไม่ทราบลูก ลบ 6 แล้วมีค่าเท่ากับ 3 ตัวอะไรก็ไม่ทราบ ซึ่งเรากำลังหาอยู่นะคะ มาลบกับ 6 แล้วมีค่าเท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา 6 บวกกับคำตอบด้านล่างที่เป็นเลข 3 ลูก 6 แล้ว 7 8 9 เพราะฉะนั้น 6 บวก 3 ได้ 9 นั่นเองค่ะ ตรงนี้เราใส่เลข 9 นะคะ ง่ายไหมสำหรับการเขียนหรือเติมตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไป เพื่อให้การลบถูกต้อง มีทั้งหมด 5 ข้อย่อยนักเรียนลองไปฝึกทำนะคะ จากนั้นเรามาดูที่ข้อ 4 ด้านล่างสำหรับข้อ 4 ด้านล่างจะมีตารางแสดงจำนวนคำตอบตัวเลข แล้วก็แต่ละตัวนั้นสามารถเป็นพยัญชนะไทยหรือเป็นสระตัวไหนได้บ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปสนใจตารางตรงนั้นนะลูก ให้นักเรียนนะคะทำการหาผลลบ ยกตัวอย่างเช่น 28 ลบ 11 คำตอบคือ 17 ซึ่ง 17 ถ้าเรามาดูที่ตารางด้านบนจะเห็นว่า 17 นั้นคือสระเอ เราก็นำสระเอมาเขียนไว้ด้านล่าง นี่คือตัวอย่างนะคะ ตรงนี้เป็นตัวอย่างนะที่ครูออยติ๊กถูกไว้ จากนั้นนักเรียนก็จะทำการหาผลลบ มีเหลืออยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำการหาผลลบอีก 10 ข้อ บางข้อเราลบได้เลย แต่บางข้อนะคะ ในส่วนของหลักหน่วยเนี่ยตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบ จึงต้องมีการไปยืมจากหลักสิบมา เพราะฉะนั้นอย่าลืมเด็ดขาดนะคะ ในส่วนของหลักการนี้ หลังจากเราได้คำตอบที่ถูกต้องเป็นตัวเลขเรียบร้อย เราลองไปเทียบเคียงในส่วนของตารางด้านบนว่า ตัวเลขที่เราหาได้ตรงกับพยัญชนะหรือสระตัวใด เพื่อจะได้นำมาเติมนะคะ เหมือนกับสระเอตรงนี้ และสุดท้ายก็จะเป็นประโยคภาษาไทยให้นักเรียนได้ฝึกอ่าน เพราะฉะนั้นวันนี้ครูออยฝากกิจกรรมท้าทายนะคะ ในส่วนของหน้า 93 ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ครูออยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ